ครับผมสวัสดียามค่ำครับช่องเบลล์ลายไทยครับผม พระโบราณของเก่าสะสมครับมาในรอบค่ำนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผมธนาคารออมสินนะครับ 02035926489 0 ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ FC ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ รายการแรกครับวันนี้ครับผมมานำเสนอพี่ FC นะเป็น พี่ดู สมเด็จก่อนนะครับ นี่คือสมเด็จวัดเกศไชโยรายการที่1นะครับเป็นพระสภาพศึกสภาพใช้ครับ รายการนี้ครับผมขอที่300 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ นี่นะครับ เป็นรายการที่1เลยนะครับดูครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่2นะครับเป็น เหรียญนะครับ เหรียญร9นะครับก็ นี่ครับเป็นเหรียญคลาสสิกเก่าๆครับมีฝังเพชรด้วยนะครับเป็นเข็มกลัดนะครับร9นะครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่รายการนี้200 บาทครับพี่ มีเพชรกุหลาบด้วยนะครับ ติดอยู่นะครับ นี่คือเพชรกุหลาบนะครับ ถ้าเพชรรัสเซียเนี่ยแสงจะวาวนะครับถ้าเพชรกุหลาบเนี่ยจะ ออกขาวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ200 บาทครับพี่เข็มกลัดในหลวงนะครับ รายการต่อไปครับเป็น เหรียญนี้ดูนะครับแม่ หลวงปู่เขียนปี16ครับก็ มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับดูครับ สำนักขุนเนรครับเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับมีการต่อโค้ดด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่คือ พระเครื่องเมืองพิจิตรครับหลวงปู่เขียนวัดสำนักขุนเนรนะครับ เก่าๆเลยครับ16สภาพวีดครับดูครับแม่ รายการต่อไปครับเป็น นี่เป็นคำหมากคำข้าวครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับก็ตาม ผมเคยเห็นนะแบบนี้ครับก็เจออยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคมนะพี่แต่องค์นี้เห็นคมดีเลยนำมาไลฟ์ครับรายการนี้ผมขอที่300 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ ราคานี้เบามากครับ ดูนะครับ เป็นรายการที่4นะครับต่อไปเป็นรายการที่5นะครับผมไลฟ์ไวนะครับรายการที่5เป็น พี่ดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ เจ้าสัวครับหลวงปู่บุญนะครับหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนาะ เป็นเหรียญเจ้าสัวครับเหรียญนี้หายากนะพี่ก็นานๆเจอสวยๆแบบนี้ครับพี่ ไม่ค่อยมีนะครับสวยๆแบบนี้ครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทครับ สวยมากนะครับบอกก่อนนะครับ คลาสสิกเหลือเกินครับพี่แม่มาให้ทันนะครับพี่ รายการนี้สวยมากครับ เป็นรายการที่5ครับต่อไปเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6มาเป็นพระทางเหนือครับพี่ ดูครับ ดูพุทธศิลป์นะครับแล้วก็ความเก่านะครับ นี่คือของดีของเก่าเลยครับดูครับ เมืองลำพูนนะพี่เนาะ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่พระสภาพนี้ครับแม่ เขาเรียกว่าสวยพร้อมใช้นะครับใช้แล้วมีการสึกนะครับแม่ พระเนี่ยตรงไหนที่อยู่ด้านบนนะสึกก่อนครับแต่ว่าถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยคมแบบนี้เลยนะครับดูครับ ดูเส้นสายลายศิลป์ครับความเป็นพระแท้นี่ต้องมาก่อนนะครับแล้วก็ อย่างอื่นค่อยว่ากันครับ ช่องผม แบบนี้นะครับ แท้ในรูปแบบของผมนะพี่ รายการนี้เป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับ นี่ครับ หลวงพ่อโตนะครับ โสอุทัยครับ วัดบ้านโพแม่เหรียญนี้ก็ดูง่ายครับพี่เหรียญพระแท้ดูง่ายครับ น่าจะเป็นพระพื้นที่ครับรายการนี้200 บาทครับหลวงพ่อโตนะครับ เป็นรายการที่7นะครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับพี่ รายการที่8เป็น กีบัวกำแพงครับพี่ดูครับ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับเล็กๆแต่น่ารักครับแม่ กีบัวกำแพงครับเป็นรายการที่8นะครับต่อไปเป็นรายการที่9ครับพี่ดูสมเด็จนะครับ นี่คือสมเด็จองค์สวยนะครับองค์เนื้อมันด้วยนะครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับ FC ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับ เปิดมาพบเจอถูกใจเนื้อนะครับพิมพ์ดีเนื้อดีแล้วก็ขนาดองค์ได้พี่ปิดก่อนครับ ปิดได้เลยครับพี่ พระเนี่ยน่ารักนะครับแล้วก็ พี่ไปเลี่ยมเงินเลี่ยมทองใช้ได้ครับ วันนี้โอกาสมาถึงแล้วพี่พบเจอครับปิดได้เลยครับ ก็ รายการที่9ครับ ไม่ได้มาบ่อยๆนะพี่สมเด็จผมมาเนี่ยมาไม่เคยซ้ำกันผมยังงงนะครับ ดูครับ ดูพระเปิดโลกสุโขทัยพี่ดูความเก่า ดูครับแม่คาบกุยังอยู่ครับตอนนี้ไปติดอะไรมาครับ ดูครับดูคราบความเก่าครับพี่รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับ สุโขทัยนะพี่ดูนะครับ เนื้อจะจัดแบบนี้ครับ เนี่ยผมจะพยายาม ส่องให้ทั่วครับแล้วก็มือนิ่งๆนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่10ครับต่อไปเป็นรายการที่11ครับดูนะครับนี่คือแบงค์บาท1บาทครับรัฐบาลไทยสมัยก่อนนะครับก็เป็นแบงค์เก่าๆพี่แต่ว่าสภาพนี้ครับดูครับ ขาดกลางนิดนึงครับ1บาทครับ ก็ ของเก่าของเดิมธรรมชาติอยู่แล้วพี่รายการนี้สภาพนี้ผมขอที่200 บาทครับดูครับมีรอยขาดตรงนี้นิดนึงแต่ เขาเรียกว่า ครบถ้วนองค์ประกอบของแบงค์นะครับ FC ท่านไหนชอบเอาไปเลี่ยมเอาไปเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูได้นะครับ ก็ ในอนาคตต่อไปก็จะไม่มีให้ดูแล้วนะครับแบบนี้ครับ ราคานี้เบามากครับเป็นรายการที่11ครับต่อไปเป็นรายการที่12นะพี่ดูนางพญาองค์นี้นะครับ โอ้โหดูเนื้อพี่ มานะดูนะ แม่ ดูสภาพการกระเทาะยังเก่าครับดูครับ นี่คือนางพญาองค์เก่าครับรายการนี้ขอที่400 บาทพี่ตามสภาพครับ สภาพนี้ก็ราคานี้เองนะครับเบามากๆเลยครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ มี FC บางท่าน สั่งผมนะครับว่าชุดเบญจภาคีนะครับก็ ตอนนี้สั่งมา2ท่านครับก็เดี๋ยวผมทำการคัดเลือกแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ผมค้างไว้นะครับก็ของคุณพี่ประเสริฐนะครับก็ ยัง กำลังค้นหาอยู่ครับก็คือว่ายังไม่ครบครับ ชุดเบญจภาคีในรูปแบบของผมนะพี่เรียนแบบนี้นะครับ คือถ้าผมชอบแบบไหนผมส่งไปแบบนั้นนะครับ ชุดหนึ่งก็ไม่แพงครับรายการนี้เป็นรายการที่13นะครับ รายการนี้200 บาท รายการต่อไปเป็น14ครับพระยืนกำแพงเพชรพี่ดูเนื้อครับ เนื้อจัดๆแบบนี้ครับ200 บาทครับพี่ รายการนี้ครับเป็นรายการที่14ต่อไปเป็น15นะครับ15เป็นสมเด็จเขาบ่วงพี่ดูครับ ใช่เขาบ่วงเปล่า เขาเรียกว่าสมเด็จอะไรนะครับ แบบนี้นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ พระแบบเดิมๆครับ แบบนี้เลยนะครับ คนเราเนี่ยดูพระเนี่ยดูแท้เนี่ย ดูไม่เหมือนกันนะพี่ผมเรียนแบบนี้เลยนะครับ มี2เหรียญนะครับดูครับหลวงปู่เขียนครับ16ครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยพี่พระแท้ดูง่ายครับ การดูพระแท้เนี่ยดูไม่เหมือนกันนะบางคนดูว่าเหรียญนี้โอ้ดูไม่แท้นะสมมุตินะโอ้ดูไม่แท้ดูผิวยังใหม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนดูบอกเหรียญนี้แท้แต่เป็นพระแบบเก็บดีอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบนี้แบบนี้ก็มีนะพี่ รายการนี้300 บาทครับพี่เป็นรายการที่16นะครับ ดูไม่เหมือนกันพี่บางคนชอบเนี่ยสมเด็จเนี่ยบางคนชอบเนื้อแบบนี้นะ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่ นี่ครับ เนื้อเขาเรียกว่าก้านมะลิผิวมะลิครับแล้วก็หลังเป็นหนังกระเบนเลยพี่ดูนะแม่ เก่านะครับ ชอบไม่เหมือนกันครับพี่ คนเราเนี่ย ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นครับพี่ผมมีหน้าที่อย่างเดียว หาพระดีๆให้พี่ FC อย่างเดียวครับก็ FC ท่านใดชอบพระเก่าๆคลาสสิกสไตล์ผมก็ปิดกันได้เลยครับพี่ มี นะครับดูครับรายการนี้เป็นจังหวัดระยองนะครับแม่ มีติดมาหลวงปู่ทิมมาเยอะครับจังหวัดระยองมาเพียบเลยตอนนี้ ก็ปี22ครับอันนี้หลวงพ่ออะไรผมยังไม่แน่ใจหลวงพ่อรวยนะครับก็รายการนี้ชื่อดีครับหลวงพ่อรวย200 บาทครับพี่ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูให้ดีครับเหรียญนี้ครับเหรียญแท้ดูง่ายครับพี่ดูครับแม่ มานี่เส้นสายลายสิญนะพี่ดูนะครับนี่คือ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนป่ะ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนเนาะใช่ไหมวัดหนองกระโดน2470พี่ดูครับ ดูพระสภาพมากิ๊บๆแบบนี้ ใครดูชอบปิดได้เลยพี่รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับ FC ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับราคากันเองเลยครับพี่2470ครับสภาพกิ๊บครับดูครับแม่ ดูข้างเลื่อยหรือเปล่าพี่ดูให้ดีครับนี่คือตัวตัดนะครับโบราณจริงครับพี่แม่ ละเอียดยิบมาเลยครับดูครับแม่ เอาเป็นว่าแท้ดูง่ายครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่700 บาทครับ เป็นรายการที่19ครับต่อไปเป็นรายการที่20นะครับ รอบค่ำวันนี้ผมลง21รายการนะครับแม่แบงค์ 100ครับพี่ดูครับร5แล้วก็นายหลวงนะครับร9ครับดูครับ เป็นแบงค์แท้รับประกันทุกกรณีครับก็ แบบนี้ครับ รัฐบาลสยามนะครับก็100 บาท100 บาทนะครับเป็นแบงค์ที่ระลึก คือแบบนี้แจกเฉพาะพวกข้าราชการนะพี่ตาสีตาสาชาวบ้านเนี่ยไม่ได้นะพี่ไม่มีนะครับแบบนี้นะครับ คือ พวกข้าราชการเท่านั้นที่จะได้แบงค์แบบนี้ไปครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่ เป็นรายการที่20ครับต่อไปเป็นรายการปิดท้ายไฮไลท์ของวันนี้ครับดูครับพี่ดูให้ดีครับนี่คือหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินเก่าครับเป็นเงินแบบตั้งนะครับดูให้ดีนะครับ เงินผสมหรือเปล่าแต่ผมดูเป็นเงินนะครับก็ ส่วนตัวนะส่วนตัวดูเป็นเงินเลยนะ หรือเป็นดีบุกเพราะว่าเป็นกรอบเก่าโบราณครับพี่ นี่คือหลวงปู่ทวดครับองค์งามองค์ดีเลยครับรายการนี้ รอบค่ำของวันนี้ผมขอที่900 บาทครับแบ่งปันพี่ซีเลยนะครับ ขออนุญาตไม่แกะนะเพราะว่า น่าจะแกะยากอยู่ครับพี่ ดูนะครับก็ FC ท่านไหนชอบก็ปิดได้เลยพี่ราคานี้เบามากเป็นกรอบเก่าๆด้วยครับ เฉพาะกรอบนี้ก็หายากแล้วครับพี่พระองค์นี้คมมากสวยมากครับ ดูให้ดีนะครับ นี่คือพระผิวเดิมครับ เดิมๆเลยนะพี่900 บาทถือว่าเบาจริงๆครับพี่รายการนี้นะครับ เป็นรายการที่21ครับต่อไปเป็นรายการที่22ครับเดี๋ยวจะปิดท้ายแล้วนะครับ22มาเป็น พี่ดูครับ นี่คือนางกวักครับ ส่วนมากเขาจะเลี่ยมแบบเก่าๆแบบนี้ครับ หลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็กรอบเก่าๆแบบนี้ครับขอที่200 บาทครับพี่ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับเป็นรายการที่22ครับต่อไปเป็น23นะครับ23เผื่อ FC มาไม่ทันนะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับก็ หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับคำหมากคำข้าวครับน่าจะเป็นรุ่น2รุ่นแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยพี่รายการนี้300 บาทครับ เป็น รายการที่23ครับ ครับผม EP นี้จบลงครับพี่ก็ ไม่มีหลวงพ่อเงินเลยนะครับแม่ แปลกมากครับวันนี้ครับ จบลง ง่ายๆเลยครับก็ ช่องทางการติดต่อครับพี่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ดูนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ธนาคารออมสินครับผม FC ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับและผมจะเป็นคนรับสายเองนะครับ แล้วก็ปิดได้เลยพี่ ครับ EP นี้จบลงครับก็ขอขอบคุณพี่ FC นะครับ ขอบคุณจากใจขอให้พี่ FC นะครับมีความสุขกับคลิปผมก่อนนอนครับก็วันนี้หมดเวลาครับก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ รอตัวเลขมงคลนะครับ14มาแล้วครับก็ ครับราตรีสวัสดิ์ครับพี่